ทุกท่านครับวันนี้ผมมีความภาคภูมิใจ ที่จะได้มาแนะนำทีมบริหารของภาคประชาชนของรัฐบาลประชาชน ที่ผมได้มีส่วนร่วมในการทำงานร่วมกับพวกเขา ทุกคนครับเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ ที่วันนี้เราจะนำมาเปิดตัวพร้อมกับวิสัยทัศน์ของพรรคประชาชนหลายสิบปีที่ผ่านมา ประเทศไทยของเรา ติดหล่มอยู่ในคำว่าประเทศกำลังพัฒนา ปัญหาเดิมรุนแรงมากยิ่งขึ้น ปัญหาใหม่ๆก็ถาโถมเข้ามาทุกวัน พวกเรากำลังเผชิญหน้ากับอะไรครับ สิ่งที่พวกเรากำลังเผชิญหน้าอยู่ในทุกวันนี้ ก็คือเศรษฐกิจไทยที่โงหัวไม่ขึ้น อุตสาหกรรมเก่ากำลังถูกปล่อยให้ตายสนิท ในขณะที่อุตสาหกรรมใหม่ ก็ไม่สามารถเติบโตเกิดขึ้นมาใหม่ได้ ผู้ประกอบการรายย่อยในประเทศของเราครับมองไม่เห็นอนาคต ในขณะที่ผู้ประกอบการรายใหญ่ๆของพวกเรา ก็ไม่สามารถแข่งขันกับโลกได้ เงินที่พวกเราใช้จ่าย กันอยู่ภายในประเทศ แทนที่จะหมุนเวียน ตกถึงไม้ถึงมือโรงงานผู้ประกอบการของไทย กลับไม่เป็นอย่างนั้นแต่กำลังไหลออกไปสู่ต่างประเทศเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน ทุกวันนี้เราประสบกับปัญหาอะไรครับ ค่าไฟแพงไหมครับ ค่าแรงก็ถูก ค่าแรงเนี่ยพ่อแม่พี่น้องผู้ใช้แรงงาน แทบไม่ได้รับการปรับแทบจะหยุดนิ่งมาตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ ในขณะที่ค่าครองชีพก็แพงขึ้นทุกวันทุกวัน ซ้ำร้าย ชนบทของไทยครับ กำลังถูกเลี้ยงไข้ ถูกแช่แข็งอยู่กับการทำเกษตรแบบเดิมๆทุกท่านครับ พี่น้องเกษตรกรไทยในต่างจังหวัด ยิ่งทำยิ่งเป็นหนี้ ขาดงานใหม่ๆที่มีคุณภาพ ในต่างจังหวัด ไม่เพียงแค่นั้นครับ เรายังพบประสบปัญหาสิ่งแวดล้อมภัยพิบัติน้ำท่วมน้ำแล้งทุกๆปี รุนแรงมากขึ้นทุกปีระบบราชการของพวกเราตอบสนองปัญหาต่างๆเหล่านี้ไหมครับ เรารู้สึกว่าอาจจะยังตอบสนองไม่ดีพอ ยังไม่ตอบสนองต่อโลกยุคใหม่ กระบวนการยุติธรรมภายในประเทศ แทนที่จะเป็นที่พึ่งที่หวังของประชาชนแต่สิ่งที่พวกเราเห็นคืออะไรครับ ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน ลุกลามบานปลายไปถึงบุคคลที่ดำรงตำแหน่งเป็นผบ.ตร.
หน่วยงานด้านความมั่นคงของประเทศครับ ก็ยังไม่สามารถตอบสนองภัยความมั่นคงในโลกยุคใหม่ได้ ทุนเทาตอนนี้กำลังคลืบคลานเข้ามายึดกลุ่ม กลุ่มก้อนการเมืองภายในประเทศ นี่คือปัญหาที่น่ากลัวมากๆลองหันกลับมาดูเรื่องของคนครับ ทรัพยากรที่มีคุณค่ามากที่สุดในประเทศนี้ ระบบการศึกษาของบ้านเราก็ยังล้าหลัง โครงการพัฒนาทักษะต่างๆที่รัฐพยายามทำครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นแค่โครงการในการผลาญงบประมาณ แต่แทบจะไม่เคยเกิดผลลัพธ์อะไรขึ้นเลย ทุกท่านครับ ในสถานการณ์สถานการณ์ที่รุมเร้าเช่นนี้ การบริหารประเทศแบบเดิมๆ การจัดตั้งรัฐบาลแบบเดิมๆ ไม่สามารถทำให้ประเทศของเราก้าวไปตรงไหนได้อีกต่อไป นี่จึงเป็นโจทย์ของพรรคประชาชนครับ ที่เราจะตั้งรัฐบาลประชาชนเพื่อออกแบบมาทลายข้อจำกัดต่างๆเหล่านี้ ทุกท่านครับ ถามว่าการบริหารแบบเดิมๆนั้นมีกรอบปัญหาข้อจำกัดอะไรบ้าง ผมขอสรุปออกมาเป็นสองปัญหาสั้นๆครับ ประการที่หนึ่ง การบริหารราชการแบบเดิมๆ แต่ละกระทรวงต่างคนต่างทำ ทำงานกันเป็นไซโล ตัวชี้วัดต่างคนต่างตั้ง แม้จะมีแผนบูรณาการ แต่ก็ไม่เคยเกิดผลสำฤทธิ์ได้จริง ประการที่สองครับ ปัญหาการบริหารราชการแผ่นดินแบบเดิมๆ ก็คือในเรื่องของการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีประจำกระทรวงต่างๆ ที่ผ่านมาไม่ได้จัดตามภารกิจที่เหมาะสม ไม่ได้จัดตามคนที่มีความรู้ความสามารถที่เหมาะสม แต่จัดตามโควต้าทางการเมือง เอาจำนวนสสในสภาไปหารออกมาแลกกับรัฐมนตรีแต่ละกระทรวง ยิ่งซ้ำเติมปัญหาครับ ยิ่งต่างคนต่างพรรค ยิ่งไม่มีการประสานงานข้ามกระทรวงกันเลย เพราะอะไรครับ ต่างคนต่างกุมผลประโยชน์ตัวเอง ดูแลงบประมาณในกระทรวงตัวเอง หลายๆคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าเมื่อเขาไปมีอำนาจ คุมกระทรวงใหญ่ๆ คุมงบประมาณเยอะๆ ฝั่งการเมืองมีผลประโยชน์ทับซ้อนในการใช้งบประมาณ เพื่อเอามาหาเสียงเอามาซื้อสิทธิ์ขายเสียงในการเลือกตั้งครั้งหน้าหรือเปล่า นี่คือปัญหาวงจรอุบาทที่เกิดขึ้นในประเทศไทยที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ รัฐบาลประชาชนเราจะมาทลายข้อจำกัดต่างๆเหล่านี้ เพื่อเป็นรัฐบาลแห่งการเปลี่ยนแปลงครับ เพื่อทำให้ประเทศไทยหลุดออกจากปัญหาวงจรซ้ำซากแบบนี้ไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไป ทุกท่านครับ ถามว่ารัฐบาลประชาชน เราจะสร้างความแตกต่างจากปัญหาที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ทั้งสองข้อได้อย่างไร รัฐบาลประชาชนเราออกแบบโครงสร้างทีมบริหารมาครับ ที่จะมุ่งเน้นการทำงานแบบภารกิจ เอาภารกิจเป็นตัวนำเพื่อตอบสนองความท้าทายของประเทศ และเอาผลประโยชน์ของชาติเป็นตัวตั้ง ชาติในที่นี้หมายถึงประชาชนคนไทยทุกคนครับ ทุกท่านครับ รัฐบาลประชาชน จะเป็นรัฐบาลที่ใช้บุคลากรที่เหมาะสมกับงาน มีความรู้ความสามารถ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด เหนือความรู้ความสามารถ คือเจตจำนงทางการเมือง คือตัวแทนประชาชนที่มาจากประชาชนคนไทยทุกคนครับ รัฐบาลประชาชน จะเป็นรัฐบาลที่สร้างประเทศไทยที่ไม่เทาเท่ากันและเท่าทันโลกครับ ทุกท่านครับ วิธีการบริหารงานของรัฐบาลประชาชนที่ผมบอกว่าเราจะมุ่งเน้นการบริหารทำงานแบบเอาภารกิจนำ คำว่ามุ่งเน้นแบบภารกิจนำนั้น ต้องใช้ทีมผู้นำที่เข้มแข็งไม่ใช่ตัวผมคนเดียวไม่ใช่ผู้นำที่เข้มแข็งผมทำงานคนเดียว ยังไม่เพียงพอเราต้องการทีมบริหารที่เข้มแข็งครับ ซึ่งประกอบไปด้วยโครงสร้างที่สำคัญสองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือทีมทำเนียบรัฐบาล ส่วนที่สองก็คือทีมประจำกระทรวงครับ เริ่มตั้งแต่ส่วนแรกครับ ทีมทำเนียบรัฐบาล จะเป็นหัวใจศูนย์กลางของการทำงานของรัฐบาลประชาชน เปรียบเสมือนกองบัญชาการของพวกเรา คอยกำหนดเป้าหมาย คอยจัดลำดับความสัมพันธ์และเชื่อมประสานการทำงานในแต่ละกระทรวง ทีมทำเนียบรัฐบาลของรัฐบาลประชาชน จะประกอบไปด้วยผมครับในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ แต่ มีแค่ผมคนเดียวไม่พออย่างที่ผมบอกครับเราต้องการทีม ผู้นำที่เข้มแข็งทีมบริหารมืออาชีพและเราทำงานเป็นทีม ทีมทำเนียบรัฐบาลครับจะประกอบไปด้วยรองนายกรัฐมนตรีสี่คน ที่รับผิดชอบดูแลแต่ละด้าน เริ่มตั้งแต่ รองนายกรัฐมนตรีด้านประชาธิปไตยและความมั่นคงใหม่คุณพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์ครับ ด้านที่สองครับรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจอาจารย์วีรยุทธ์การชูฉัตรครับ ด้านที่สามด้านคุณภาพชีวิตอาจารย์เดชรัตน์สุขกำเนิดครับ และด้านสุดท้าย ด้านการปฏิรูปภาครัฐคุณไหมสิริกัญญาตันสกุลครับ ทุกท่านครับ ทีมทำเนียบรัฐบาลที่เราตั้งใจออกแบบมาเป็นแบบนี้เพราะอยากให้รองนายกรัฐมนตรีดูแลภารกิจใหญ่ๆในแต่ละด้าน ไม่จำเป็นที่ต้องลงไปควบตำแหน่งประจำกระทรวงเองเพราะไม่อยากให้รองนายกรัฐมนตรีต้องไปติดพันกับภารกิจรายวันในแต่ละกระทรวง ส่วนผมในฐานะนายกรัฐมนตรีครับดูแลภาพใหญ่ คอยเชื่อมประสานการทำงานระหว่างรองนายกรัฐมนตรีทุกๆคน ทุกท่านครับ นอกจากทีมทำเนียบรัฐบาล วันนี้มาดูทีมกระทรวงภายใต้การนำของทีมทำเนียบรัฐบาลกันด้วย แต่ละกระทรวงครับ จะดูแลรับผิดชอบงานหลักของแต่ละกระทรวงทำงานเชิงประเด็นตามภารกิจที่ตัวเองต้องทำร่วมกับหน่วยงานอื่นๆภายใต้การกำกับดูแลของรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีและทีมบริหารของกระทรวงครับ จะเป็นบุคลากรที่พวกเราจัดตามความรู้ความสามารถเหมาะสมกับงาน เข้าใจภารกิจและมีเจตจำนงมุ่งมั่น ในการสร้างการเปลี่ยนแปลง เป็นผู้บริหารที่สามารถทำงานร่วมกับข้าราชการได้และได้รับความไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้องประชาชน ภายใต้การบริหารราชการแผ่นดินแบบรัฐบาลประชาชนนี่แหละครับ ที่เราจะใช้เจตจำนงทางการเมืองเป็นตัวนำผสานกับการทำงานแบบมืออาชีพ นี่คือรัฐบาลที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนครับ ทุกท่านครับ การเลือกตั้งครั้งนี้ พอกันที กับประโยคที่บอกว่า เลือกใครไปก็เหมือนกัน เลือกใครไปก็เหมือนเดิม ผมยืนยันครับ การเลือกตั้งครั้งนี้ จะไม่ใช่แค่ประโยคที่บอกว่า กาก้าวไกลหรือกาพรรคประชาชนแล้วประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมแต่การเลือกตั้งครั้งนี้คือเวลาของการตั้งรัฐบาลประชาชนรัฐบาลแห่งการเปลี่ยนแปลงครับ ผมขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนไทยทุกคนครับ แปดกุมภาพันธ์นี้กาพรรคประชาชนกี่ใบ กาพรรคประชาชนกี่ใบ สองใบไม่พอมีบัตรใบที่สามกาเห็นชอบกับบัตรประชามติด้วยนะครับ ทุกท่านครับ ผมอยากจะส่งต่อเวทีนี้ ให้กับ ผู้พูดลำดับถัดไป เพราะวันนี้เป็นวาระที่ผมอยากจะให้ทุกท่าน ได้เห็นถึงโครงสร้างทีมบริหารตัวทีมผู้บริหารและ สิบสอง วาระของรัฐบาลประชาชน